ประวัติตัวละคร Princia Funnybunny Princia เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความสามารถในด้านการต่อสู้ที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยในบรรดาจักรพรรดิเวทมนต์ผู้คนเนี่ยก็พากันเกรงกลัวเธอเพราะความแข็งแกร่งของเธอ Princia เป็นลูกสาวคนโตของตระกูลขุนนางที่ล่มสลาย ซึ่ง Princia เนี่ยอาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอ ซึ่งต้องการมีชีวิตที่สงบสุขบนดินแดนที่ครอบครัวของ Princia ครอบครองอยู่ แต่ก็ยังมีกลุ่มราชวงศ์ที่เห็นแก่ตัวที่อยากจะครอบครองที่ดินของครอบครัว Princia และหลังจากภายใต้การคุกคามอย่างต่อเนื่อง Princia เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อครอบครัวของเธอและคนอื่นๆที่ถูกกดขี่โดยราชวงศ์พวกนี้ สิ่งนี้ก็ทำให้เธอเนี่ยถูกสนใจโดยกลุ่มอัศวินเวทมนต์กุหลาบน้ำเงิน ซึ่งต่อมาก็ทำให้เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยหลังจากที่เธอได้รับกิมัวมา ซึ่งเวทกองทัพของเธอเนี่ยก็ทรงพลังมาก ชื่อเสียงของ Princia ในฐานะอัศวินเวทมนต์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นหลังจากที่เธอไม่เคยพ่ายแพ้ในทุกสมรภูมิที่เธอต่อสู้ ชื่อเสียงของเธอเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น จนถึงจุดที่ราชวงศ์เนี่ยก็แต่งตั้งให้เธอเนี่ยเป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนที่ สิบเอ็ด หลังจากที่เธอได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยความแข็งแกร่งของ Princia ก็เทียบได้กับกองทัพนับพัน ซึ่งทำให้เหล่าอัศวินเวทมนต์ของเธอเนี่ยก็เกรงกลัวเธอเล็กน้อยนะครับผมถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีสถานะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ก็ตาม ในช่วงสงครามต่อต้านอาณาจักรไดมอนด์ Princia เนี่ยมีบทบาทสำคัญในสนามรบ โดยเธอสามารถสกัดกั้นกองกำลังส่วนใหญ่ของศัตรูได้เพียงลำพัง จนทำให้ทหารของอาณาจักรไดมอนด์นั้นจนมุมได้ ซึ่งก็ช่วยให้อาณาจักรโคเวอร์เนี่ยได้รับชัยชนะมา ในช่วงท้ายของสงคราม ผู้คนจากดินแดนของเธอเนี่ยก็ถูกจับเป็นตัวประกันรวมทั้งครอบครัวของเธอด้วย แต่พวกนายพลเนี่ยก็ได้ซ่อนเรื่องนี้จาก Princia จนกว่าสงครามจะสิ้นสุดลง เนื่องจากพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้เธอออกจากแนวหน้าทำให้เธอเนี่ยไม่ได้พบกับครอบครัวหรือคนที่เธอรักอีกเลย หลังจากที่สงครามเนี่ยสิ้นสุดลง Princia ก็รู้เรื่องนี้ในที่สุด และก็โกรธทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการปกปิดเรื่องนี้ แต่ก่อนที่เธอจะทันได้ตอบโต้ เธอเนี่ยก็ถูกถอดยศออกจากการเป็นจักรพรรดิเวทมนต์และถูกคุมขังในที่สุด โดยเวทมนต์ของเธอเนี่ยก็ได้ถูกผนึกไว้เช่นกัน ในระหว่างที่เธอถูกจองจำเนี่ยหมู่บ้านที่เธอถูกคุมขังเนี่ยก็ถูกโจมตีโดยกลุ่มโจร และแม้ว่าเธอจะถูกผนึกเวทมนต์ไว้ แต่เธอเนี่ยก็ต่อสู้กับกลุ่มโจรและสละชีวิตของเธอในระหว่างนั้นทำให้เธอเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่เธอจะล้างแค้นให้คนที่เธอรักและกำจัดผู้ที่กดขี่เธอ